สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม คริสตศักราช 2022 เราจะมาใคร่ครวญบทภาวนาเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาส คริสตจักรที่ 1 เชียงใหม่ด้วยกันในหัวข้อ Everlasting Father พระบิดานิรันดร์ พี่น้องสามารถอ่านพระคัมภีร์จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 3 ข้อ 26 ถึง 28 ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 6 ยังทำนายอีกว่า บุตรชายคนหนึ่งที่เกิดมาเพื่อเรานั้น ทรงเป็นพระบิดานิรันดร์ บุตรชายนั้นเชื่อกันว่าคือพระเยซู แล้วพระเยซูจะทรงเป็นพระบิดาด้วยได้อย่างไร ซึ่งคำตอบนั้นผู้รู้ทั้งหลายได้อธิบายว่า พระเจ้านั้นทรงเป็นพระตรีเอกานุภาพ หรือสามพระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียว ดังนั้นพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจึงเป็นหนึ่งเดียว ในสมัยพระคัมภีร์หรือยุคโบราณ การปกครองบ้านเมืองนั้นเป็นแบบพ่อกับลูก คือบิดาจะทำหน้าที่ปกป้องและเลี้ยงดูผู้อยู่ใต้ปกครอง ให้ได้รับความปลอดภัยและมีความสุขในการดำรงชีวิต ดังนั้นเมื่อพระคัมภีร์บอกเราว่า บุตรชายทรงเป็นพระบิดานิรันดร์นั้น จึงเป็นเรื่องเดียวกันกับที่จะบอกว่า พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาที่ทรงปกป้องและเลี้ยงดูเรา หรือประชากรของพระองค์ให้อยู่เย็นเป็นสุข และบุตรชายที่กล่าวถึงนี้ก็คือพระผู้ช่วยให้รอดหรือพระเมสสิยา ที่น่าสนใจก็คือ พระธรรมอิสยาห์นี้ ผู้รู้ทั้งหลายบอกว่าเป็นคำทำนายที่เกิดขึ้นมากว่า 700 ปีก่อนคริสตกาล และมาเป็นจริงเมื่อพระเยซูทรงบังเกิด ทำไมมันจึงเนิ่นนานอย่างนั้น พระเยซูทรงบังเกิดเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของชนชาติอิสราเอล แต่กลับเกิดมาเมื่อชนชาติอิสราเอลสิ้นความเป็นชาติ ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย ส่วนที่เหลือก็กระจัดกระจายกันอยู่ดิ้นรนต่อไปเพื่อให้มีชีวิตอยู่ อยู่ปะปนกับคนเผ่าพันธุ์อื่นๆ และต้องอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิบาบิโลน เปอร์เซีย กรีก และล่าสุดคือจักรวรรดิโรมัน เพราะเขาไม่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ในความเข้าใจของหลายๆคนรวมทั้งตัวผมเองเชื่อว่า การทรงบังเกิดมาของพระเยซูทรงบังเกิดมาเพื่อเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของชนทุกชาติ ทุกภาษา เหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลว่าไว้ในพระธรรมกาลาเทีย บทที่ 3 ข้อที่ 26 ถึง 28 โดยเฉพาะข้อที่ 28 ที่ว่า จะไม่เป็นยิวหรือกรีก จะไม่เป็นทาสหรือไท จะไม่เป็นชายหรือหญิง เพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเยซูคริสต์ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพงหลายสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงโปรดอนุญาตให้ข้าพงหลาย สามารถที่จะเรียกพระองค์ว่าพ่อ ขอบพระคุณพระองค์ที่โดยความเชื่อในพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์ให้ข้าพงหลายได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันกับพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ข้าหลายทูลอธิษฐานต่อพระองค์ในเวลานี้ เพราะข้าหลายเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงรักหวงแหน พระองค์ทรงเป็นผู้จัดเตรียมสิ่งที่ดีเหมาะสม และจำเป็นสำหรับชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ แม้ในสิ่งที่ต้องการ พระองค์ทรงประทานให้ เพื่อข้าพระองค์หลายจะสามารถดำเนินและดำรงชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกนี้ ในการติดตามพระองค์ได้ ในการถวายพระเกียรติยศและทำพันธบริการทุกอย่างของพระองค์ให้สำเร็จได้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงโปรดดูแลชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง วัยรุ่น ผู้อาวุโส ผู้ใหญ่วัยทำงาน ขอพระเจ้าให้แต่ละช่วงของชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น ได้รับประสบการณ์กับการดูแลการจัดเตรียมของพระองค์ตลอดเวลา จึงฝากชีวิตซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ ในอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยความเชื่อและวางใจในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน